แล้วท่านหมอเป็นแบบนี้อีกแล้ว เอ้า รอบนี้ก็ได้เก้านาทีป่ะมันก็เต็ม
ฮะ ได้แล้วเจอแล้ว เจอท่านหมอแล้ว สามชั่วโมงแล้วตัวนี้ เนาะท่านหมอ อ่ะขอสิอ่านคอมเมนต์ คลิปนี้ท่านหมอเลย คลิปที่ ท่าน หมอตัดสินใจแล้ว เรื่องไปเลี้ยงแบ้เนาะ
อืม
อ่าเขาเบิ่งเลยแล้วกัน เขาเบิ่งคอมเมนต์ คนหลายได้เมนท่านหมอเอ้ย
อืม
ท่านหมอจะไปเลี้ยงแพะ
โง่ พากันหัวอะไรเดี๋ยวแถวท้ายแล้วแถวหัวเด้
อืม
<laughs> สร้างเขียนเนาะ
อืม
อ้าวหัวเนาะท่านหมอ
อืม
แล้วคอมเมนต์ตัวนี้ เหตุผลท่านหมอ มีเหตุผลโอ้โอ้ท่านหมอมีเหตุผล ไปแล้วย่านเพิ่นชังเนาะ
อืม
บ่ไปดีกว่า
อืม
<laughs> แม่นรีบ่ท่านหมอเป็นอะไรเมื่อนั้นจะว่านะ
อืม อืม
จะว่าว่าคันไปแล้วย่านเพิ่นชังบ่
นั่นมันสั่ง
ย่านเรื่องไหนนะ
ยานั้นเสียอันนี้เฮียผู้นี้เป็นสตีเฮา
เอา นี่ละเพิ่นละเม่นมาว่าเหตุผลท่านหมอนี่
อืม
ไผสิช้างนะ
เอาผู้เพิ่นแพงเฮาเนาะ
อืมเพิ่นผู้แพงเฮาแล้ว
อืม ม่วนเสียงหัวท่านหมออ๋อท่านหมอก็หัวเนาะมือนะ
อืม
โอ้
แล้ว
หลายคนนะนี่ย่องท่านหมอนี่
อืม
หัวเพาะจังเลย
<laughs> ไว้ผู้ใดชั่วพ่อเนาะ อืม ต่ำทั้งคนถาม และคนที่ถูกถาม ร้องไห้ใส่ตัวเองบานนี่เอาวะ
อืม
โอ้ท่านหมอ นอนกิน เหมือนงูเหลือมเลย <laughs> เจ้านอนกินนั่นทอดกล้วยเมื่อนั้นเด้
อืม อืม
<laughs> สร้างเป็นเนาะ โอ้เม่นนี่น่าสนใจอะไรนี่ สาธุ คุณใหญ่ช่วยท่านหมอแน่เด้อ หลายคนก็หลายเม่นเนาะ อิ่มแล้ว ก็บรรทมต่อเลยท่านหมอ ไม่ต้องทำอะไรดีกว่า <laughs> หลายคนก็หลายเม่นเนาะ
อืม อืมอืม
โอ้ท่านหมอเนี่ยมีคนให้กำลังใจเยอะท่านหมอเอ้ย
อืม
เป็นได้พังคอมเมนต์แล้ว วันนี้โอ้ หมดแล้ว เราเปิดนี้ก่อน ไม่กันสั้นมันตายมันดับไปดับมาอยู่เนาะ เป็นได้ท่านหมอจากนอนแห้งแล้วบ่เดี๋ยวนี้ถ้าคอยมานะ
บ่ได้อยากนอน
หรือพังเพลินเลยคอยอ่านนะพัง
อืมพังเนาะ
เอา <laughs> คอยจัดการให้อีก บอกเล่าไปบวชเลยบ่าวบอส
อืม
เป็นไดคอมเมนต์นะ
อืม
ความรู้สึกนะเป็นอะไร
ไปบ่ได้
เป็นอะไร
บุญบ่ถึง
บุญบ่ถึงบอกเพิ่นบอก เอฟ ซี เลย
อืมบุญบ่อืมบุญบ่ถึง
บอก บุญบ่ถึงเนาะบอกเพิ่น
อืม
อ่านมันก่อนโตบางอันเขาก็อ่านได้บางอันเขาก็อ่านบ่ได้มันเพิ่นเขียนภาษาอังกฤษก็มีเนาะ
อืม
เพราะว่าคนต่างประเทศเบิ่งเนาะ
อืม
อืม หลวงพ่อ ดีมากหลวงพ่อ คนนี้ หลวงพ่อยังชื่อเพิ่นนะ
ทน
หลวงพ่อสีทน <laughs> ดีป่ะเจ้าวะ
อืม ดีนะเพิ่นเลี้ยงเขา
อืมอยากงั้นเราไปแล้วป่ะ
อืม
จังหน่อยไปป่ะนี่
ไปก็หันบ่จักดีปานใด
เจ้าว่าคอยบ่ดีป่ะเดี๋ยวนี้
ว่าเจ้าสิดีเจ้าน่ะ
คอยซื้อนมมาให้กิน
จุมเจ้า เออดีถ้าเจ้านั่นว่ะ
แล้วก็ อ๋อ แล้วแม่นนี่ ไปทำงานได้เงินแล้วก็ซื้อเอาครับท่านหมอ
อันนี้เขาก็ยังบอกแบบนั้นนี่
เพิ่นว่า แล้วอัน รู้สึกจังไดกับคอมเมนต์แบบนี้ บอกเพิ่นดู
เราว่าเพิ่นให้ไปทำงานเนาะ
อ่า มันหลายคนนี่หลายคนหลายเม่นหลาย
อืม อืม
คนหลายคิดนะ
บ่จักทางไป
เจ้าบอกเพิ่นเลย
บอกเลยบ่จักทางไป
จากทางไป
อืม
อืมหลายเม่นเนาะ
อืม
หลายคนเม่นท่านหมอเอ้ย
อืม
ว้าวบอสซื้อสุดให้ท่านหมอใหม่บ้าง เพิ่นว่าโอ้ เดี๋ยวเนาะเพิ่นกำลังฝากมาอยู่เนาะ
อืม
วันจันทร์ก่อนสิเอามาให้เด้อท่านหมอเด้อ
อืม
บ่แม่นวันจันทร์เพิ่นฝากแล้วก็มื้อมื้อต่อไปบ่เลยมันฮอดเนาะ
อืมจะเมื่อใดเนี่ย
วันคานวันพุธวันพุธเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเพื่อรถโดยสารเขาสิแล่นนะท่านหมอ
อืม
ท่านหมอจะได้นุ่งเครื่องใหม่แล้ว ดีใจป่ะท่านหมอ
ดีใจอยู่
เลยลงคลิปล่าสุดอันนี้คลิป หาลงกินนี่ อืม เขายังบ่เม่นหลายมันหากลงหน่อยนาทีเนาะ
อืม
เอฟ ซี ท่านหมอนี่หลายเนาะท่านหมอ สิเป็นดาราละได้อันนี้นั่นแบบ ต่อไปมีคนมาจ้างไปอันนั้น เบิ่งบ่จ้อยสิอ่านเบิ่งอีกนี่ นี่คอมเมนต์นี่แฮงเต็กท่านหมอ ท่านหมอครับ เดือนละห้าล้านจ้างท่านหมอมานอน ท่านหมอจะมาไหมครับ
ผมบอกไป
บ่ไปบ่ บ่เป็นแนวแบบนี้เนาะ
อืม
เม่นแบบนี้
อืม
บ่ให้กำลังใจกันบ่
อืมบ่ไป
อืม เพราะว่าเฮาถ่ายคอมเมนต์ไปเลี้ยงแบ้ได้ตัวนี้เนาะ
อืม
เพิ่นแล้วว่าท่านหมอเราตอบว่าบ่ไปแล้วเพิ่นว่าจ้างไปนอนสิไปบ่นะความหมายของเพิ่นนะ
อ
อืมื
ม
เฮาก็บ่ไปแล้วเนาะ
บ่ไปแล้วไปนอน อยากลุกกิน นอนอยู่บ่ไป
มันเมื่อยเนาะ
เมื่อย
ขนาดไปเห็นงานนี่ไปอยู่เนาะ
ไป
อืม
ให้สิจ้างกันไปนอนเนาะ
อืม
บ่แม่นแนวเฮ็ดบ่
อืม อืม
อ่านอาการหนักแล้วเด้นี่เนาะ
อืม
เบิ่งข้อยสิอ่านสู่พังหลายๆเม่น
น่ะนอน
พังอยู่บ่
นอนพัง
อ่าบ่นั่งพังอีกเนาะ
อืม
เมื่อย นี่
เมื่อยสัมพักหนึ่ง
เมื่อยเมื่อยสักพักหนึ่ง
ว่าพักหนึ่งไอ้
เมื่อยแบบไหนนะ
เมื่อยใจนี่นะ
เมื่อยหัวจิตหัวใจเนาะ
เมื่อยกระตุนกระโตเนี่ยนักหน่วง บอกเขาบอกออกว่า
ของเคยก็เต็มเลย
มันบ่